สวัสดีครับ เพื่อนๆรู้ไหมครับ นี่ต้นอะไร นะครับ นี่นะครับ โอ้ยเราเก็บไว้นะครับ พอดีผมมาถางสวน นะครับทำให้มันโล่งเป็นแนวแดน แนวเขตแดนนะครับ แต่ว่าอันนี้เป็นต้นสมอนะครับ สมอหรือหมากส้มมอนะครับผม เนี่ยสูง ริ้วเลย เอาเป็นว่า ถ้าไม่หล่นก็กินไม่ได้แล้วครับ นะ เนี่ยต้นสมอ แต่แต่ก่อนมันโล่มากครับรกตรงเนี้ย ผมเคลียร์ออก ให้มันมีแสงมีอะไรเขาจะปลูก ต้นไม้จะได้โตเร็วครับ เอาต้นไม้ที่สำคัญไว้นะครับ เนี่ยต้นสมอนะครับ ไม้ ผลไม้พื้นเมืองนะครับ ที่ ดองก็อร่อยจิ้มเกลือนะครับ ลูกดิบกินจิ้มเกลือนะครับ เนี่ย ครับต้นใหญ่อยู่นะครับ ประมาณหนึ่งคนโอบนะครับผม มาถาง มาถางสวน <laughs> อันนี้เป็นพวกไม้ ไม้พันชาติ ไม้แดงนะครับ แล้วก็ ไม้ อันนี้ไม่รู้จักชื่อมัน เนี่ยอาจจะเป็นทำเสานะครับ เสารั้วสัก ได้สักสองสามปีก็ยังดีนะครับ ก็เพราะตอนนี้เรายังไม่มีเงินซื้อเสาปูน นะครับ เอาใส่เสาไม้ไปก่อน จะเคลียร์ตรงนี้ให้มันโล่ง เราจะได้ จะได้ตึงเชือกนะครับ ตามหลักหมุดนะครับ อ่ะโอเคครับเพื่อนๆ เอารถยนต์มาวันนี้ นี่ครับ หญ้าอุดมสมบูรณ์มากเลยหญ้า ต้นไม้ที่ปลูกมองไม่ค่อยเห็นแล้วครับ แต่ก็ไม่ตายผมผมเดินดู แถวนี้เป็นป่าสักนะครับ ต้นสักอายุ สามเดือนนะครับ นี่ นี่ยังอยู่ครับ ยังอยู่ครับ ถ้า เราตัดหญ้าเราก็ต้องระวังนะครับ นะครับ โอเค อ่ะค่ำแล้วครับผมจะกลับบ้านแล้ว พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ